ทำการสร้างตัว migration เสร็จแล้วนะครับ step ต่อไปนะครับ เราก็ ขอดูสไลด์แป๊บ step ต่อไปนะครับก็เป็นการ สร้างนะครับ route นะครับ ซึ่ง route นะครับที่เราจะสร้างนะมันจะเป็น route แบบนะ resource นะครับ route แบบ resource นะครับ ตัว route เนี่ยมันจะอยู่ที่ folder นะครับ folder route route แล้วก็ web.php นะครับ ซึ่งเราจะเขียน route ไว้ที่นี่ นะครับ ไปที่ route นะครับ ไปที่ web.php นะครับ นี่นะครับ route นี้นะครับเราจะ ระบุ รูปแบบ route นะครับเป็น นะครับ result นะครับ แล้วก็ระบุชื่อ นะครับ ชื่อ route นะครับ ตามด้วยนะครับ controller นะครับ ชื่อว่า member controller นะครับ เสร็จแล้วก็กด save นะครับ step ต่อไปนะครับ step ที่ 5 นะครับ เป็นการ เพิ่มนะครับ controller นะครับ แล้วก็โมเดลเข้าไปในโปรเจกต์ของเรานะครับ ก็ใช้คำสั่งตามนี้เลยนะครับ php artisan นะครับ make controller นะครับ member controller นะครับ แล้วก็ระบุนะรูปแบบ controller ตัวนี้นะครับ เป็นรูปแบบ result นะครับ แล้วก็ทำการนะครับสร้างนะครับไฟล์นะครับโมเดลนะครับขึ้นมาให้เราด้วย นะครับ เริ่มกันเลย ก็ใช้คำสั่งนะครับ php artisan นะครับ make controller แล้วก็ระบุชื่อนะครับ controller member controller นะครับ แล้วก็รูปแบบของ controller นี้นะครับเป็น result นะครับ เสร็จแล้วก็ให้มันสร้างโมเดลขึ้นมาให้เราอัตโนมัติด้วยนะครับ ชื่อว่า member นะครับ member ตรงนี้ไม่มี s นะครับ เสร็จแล้วก็กด enter เลยครับ ปุ้งนะครับ มันก็จะถามว่า ต้องการที่จะ generate model ไว้ที่ folder app ด้วยไหมนะครับ ก็ระบุ เลยว่าต้องการก็พิมพ์ yes นะครับ enter ครับ เสร็จแล้วนะครับตัว Laravel มันก็จะ generate ตัว controller นะครับ มาไว้ให้เรานะครับ เราไปดูกันนะครับ ใน ตัว controller จะถูกเก็บไว้ใน folder app นะครับ แล้วก็ http นะครับ เข้าไปใน controller นะครับ folder controller นะครับ มันก็จะมีตัว member controller นะครับ เพิ่มขึ้นมาให้เรานะครับ แล้วก็มีตัวโมเดลตรงนี้นะครับ เพิ่มมาให้เราอีกหนึ่งตัวนะครับ อีกหนึ่งไฟล์นะครับ คลิกไปที่ controller นะครับ เราก็จะเห็นว่าใน controller นะครับ มันก็จะสร้างนะครับตัว index มาให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็มีการ import ตัวโมเดลมาให้เราด้วยนะครับ มีฟังก์ชัน create นะครับ มี store นะครับ มี show นะครับ มี edit นะครับ อัปเดตมาให้เราเรียบร้อยหมดเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องมาสร้างพวกนี้ใหม่นะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้น step ต่อไปนะครับ พอเราสร้างตัว controller และโมเดลเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ตัวนะครับ index นะครับ create store พวกนี้นะครับ เก็บไว้ในไฟล์ controller นะครับโอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามาลองสร้างนะครับ สร้างอะไรก่อนนะมากำหนดตรงนี้นิดนึงนะครับ ที่เมมที่โมเดลนะครับ ชื่อว่า member ตรงนี้นะครับ มากำหนดเขาเรียกว่าอะไรเป็น match assignment นะครับ ให้มันนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะให้ตัว Laravel เนี่ยทำการ generate ตัวเวลาที่เราใช้นะครับคำสั่ง create นะครับ มันจะได้ไม่ error นะครับ ชื่อว่าอะไรเนาะ fillable นะครับ fillable เท่ากับนะครับ แล้วก็ระบุชื่อนะครับ ชื่อ field นะครับ ที่อยู่ในตารางของเรานะครับ แบบนี้นะครับนะตัว met เรียกว่าตัว match assignment นะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยใช้คำสั่ง SQL สั้นลงนะครับ เสร็จแล้วก็กด save เลยนะครับ สั้นลงยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะมารู้กันนะครับ โอเคนะครับ